สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Canva for Education นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็คือทางโรงเรียนนะครับ จะแต่งตั้งมอบหมายใครก็ตามเนี่ยไปติดต่อกับทาง Canva นะครับมีการยื่นคำร้องขอให้เรียบร้อย ซึ่งการที่ไปยื่นเนี่ยโรงเรียนก็ต้องมี เรียกว่าอีเมลนะครับที่เชื่อมต่อกับ Google Workspace อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะพูดถึงการเข้าไปใช้งาน Canva เลยแล้วกัน นะครับ ในการเข้าใช้งาน Canva for Education นะครับ ถ้าเราพิมพ์เข้า Canva โดยตรงเลย ถึงแม้ว่าเราจะใช้อีเมลของโรงเรียนก็ตามเนี่ย มันจะไม่ใช่ Canva แบบ Pro นะครับ มันจะขึ้นแบบทดลองใช้ให้เรา วิธีการเข้าใช้งานนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมอยู่เปิด Google ขึ้นมา แต่ว่าอีเมลผมเป็น Gmail ธรรมดาเนาะนะครับ แล้วก็ไปเปิดแท็บใหม่นะครับ โดย ไปที่เป็น Get Profile ก็ได้นะครับ นี่ที่มันไม่มีอะไรอยู่นะครับ จากนั้นก็ เปิดเข้าไปที่พิมพ์ที่อยู่ของ Google ลงไปนะครับ เอาเดี๋ยวสิ ผมพิมพ์ โกโอเกินมาตัวหนึ่งขออภัย จากนั้นก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ผมจะใช้อีเมลของ โรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคมนะครับ k.ac.th นะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านลงไป เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ การเข้าใช้งาน Canva ให้เราไปที่ปุ่ม แอป Google ตรงนี้นะครับ มี Gemini ให้ด้วยนะตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ยังไม่พูดถึงเนาะ นะครับ เลื่อนลงมาจนสุดนะครับ แล้วก็กดตรง Canva แต่ถ้าใครเข้าใหม่เลยเนี่ยมันอาจไม่เจอนะครับแต่มันจะมีข้อความนี้แหละเพิ่มเติมจาก Google Workspace ให้กดตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ refresh นิดหน่อยจะมานะครับนี่มาตัวนี้แหละก็กดเข้า Canva ได้เลย นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆในการเข้าใช้งาน Canva for Education นะครับสำหรับคุณครูที่โรงเรียนมีการ เชื่อมต่อหรือว่า ผูกกับบัญชี Google Workspace ของโรงเรียนนะครับกับเข้ากับ Canva เรียบร้อยแล้วจะสามารถใช้นะครับนี่เทมเพลตแม่แบบนะครับทรัพยากรต่างๆที่ Canva เตรียมไว้ให้เรามากมายก็ลองเข้าไปใช้งานกันได้นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ